สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับยายเซยติ่งลิ่งติงคือเก่า วันนี้ยายเซยจะพาพี่น้องไปซ่อนฮวกนะพี่น้องนะ ซ่อนฮวกภาษากลาง แปลว่า ช้อนลูกอ๊อดค่ะ
สาวป่วงบอกว่าสาวป่วงจะซ่อนซอย ยายเซยก็บอกว่าไม่ต้อง ฉันไหว ฉันยังสาวอยู่ ฉันแค่สาวเหลือน้อยเฉยๆ ไปเลย มึงไปรอเก็บอย่างเดียว พี่น้องเอ้ย อย่าหาว่าสาวป่วงทำบาปแม่สาวป่วงนะ นางไม่ยอม เรื่องนี้นางสู้ตาย ช่วงนี้ก็จะเป็นยามฝน ทั้งกบทั้งเขียดทั้งอึ่งก็จะออกมาวางไข่ ในที่นาท่งนี้ก็จะไม่มีแค่ลูกอ๊อดนะพี่น้อง ท่งนี้จะมีทั้งแมงละงำ แมงข้าวสาร ลูกฮวก มีหลายอย่างนะพี่น้องนะ ป่ะ เราก็ได้เยอะแล้ว ต่อไปเราก็จะไปเฮ็ดกินกันเลย อันดับแรกเราก็จะไปเก็บผักส้มป่อย บ้านพี่น้องเอิ้นบักส้มป่อยคือบ้านสาวป่วงหรือเปล่า ส้มแล้วก็ปล่อยทิ้งไปเลย มีหลายยอดนะพี่น้อง ช่วงนี้หน้าฝน ผักก็จะป่งขึ้นใหม่ๆนะ เราก็จะได้กินยอดงามๆใหญ่ๆเลย สาวป่วงก็จะพาพี่น้องไปเก็บบักพริก บักพริกจะเป็นบักพริกกะเหรี่ยงนะพี่น้องนะ ทางบ้านสาวป่วงจะฮิตกินบักพริกกะเหรี่ยง ไม่ค่อยกินพริกแดงจินดาหรอก มาแล้วว่าแล้วบักหุ่งยายเซยกำลังน่ากินเลย สาวป่วงก็จัดการเลยไปหน่วยหนึ่ง บักนาวก็มีนะ แม่สาวป่วงนี่ปลูกผักไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ เหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตข้างบ้านข้างเฮือนไปเลย เครื่องครบแล้วเราก็จะไปแกงลูกฮวกนะพี่น้องนะ อันดับแรกใส่บักพริกลงไป ฟาดอีกะปูน้อยลงไปนำ อีกะปูนี่เราก็จะเอาให้น้องลงไปลอยน้ำก่อนลูกฮวกนะ ใส่ลูกฮวกทีหลัง ปรุงน้ำด้วยปลาแดกนะพี่น้อง ก็จะมีเสียงงัวฮ้องออกมานำนะ เพราะว่าสาวป่วงเลี้ยงงัวนำ พอรสชาติได้ที่แล้วเราก็จะเอาพวกฮวกหรือแมงละงำของเราลงไป รอแมงละงำกับฮวกของเฮาสุก เราก็จะมาเติมผงนัวของเฮาตามลงไป เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรเยอะแยะพี่น้อง มีน้ำปลาแดกกับผงนัว ตามด้วยผักส้มป่อยของเฮาลงไปเพื่อความส้มรองคอหน่อยๆนะพี่น้องนะ สุดท้ายเฮามาใส่ผักอีตู่เสร็จสรรพเป็นอันเรียบร้อย แกงลูกฮวกของเฮาเป็นตาแซ่บมากเลยพี่น้อง เอาข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ำเบ๊ะๆเด้